ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม NeverKla วันนี้ผมก็จะมาสอนการเล่น Demoman ง่ายๆนะฮะโอเคก็มาเล่นง่ายๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวมาอธิบายก่อนแล้วกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวจะพูดเป็นสไตล์ของผมละนะฮะ โอเคนะครับโอเคก็จะพูดเป็นสไตล์ของผมละนะเมื่อก่อนก็ไม่ได้พูดเป็นสไตล์ของผมนี่แหละโอเค ต่อมานะฮะอาวุธของ Demoman ก็คือจะมีอยู่ 3 อย่างนะฮะ ก็จะมี Grenade Launcher Sticky Bomb Launcher แล้วก็ Button นะฮะ โอเค 3 อย่างนี้เลยนะฮะ โอเค ก็มาฝึกขั้นพื้นฐานกันเลย นะครับ โอเค ก็สำหรับแบบนี้ก็สามารถลงได้ใต้คลิปนะครับ ผมเคยสอนแล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันใต้คลิปแล้วกัน โอเค มาเข้าเรื่องเลย ก็สำหรับปืน Grenade Launcher นะครับ ก็คือเวลาเรายิงเนี่ยมันจะย้อยนะครับ ให้เรายิงไว้สูงๆหน่อยนะครับ เนี่ยเราต้องฝึกนะครับ ถ้าจะเล่น Demoman เราต้องฝึกยิงย้อยนะ เนี่ย นะครับโอเค แล้วก็กะสูงๆไว้หน่อย เนี่ยแบบนี้ แล้วก็คือเล่น Demoman เนี่ยต้องแม่นนะ ต้องแม่นแล้วเราก็คือไงอะแล้วเราต้องเดาเป็นด้วยนะ คือกะระยะไว้อะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่โหดหรอก แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ โอเค ก็สำหรับปืนนี้นะ เวลาเรายิงอ่ะ ยิงส่วนไหนก็ตามนะครับ มันจะลดร้อยตลอดนะครับเนี่ย ยิงส่วนขาก็ลดร้อยเนี่ย ลดร้อยตลอดนะ โอเค อันนี้เลยสำหรับ Grenade Launcher โอเค ถ้าสมมุติว่าแบบนี้มันง่ายไปนะครับ เราก็ขึ้นมาปรับ เดี๋ยวขึ้นมาปรับ เนี่ย ขึ้นมาปรับห้องนี้ โอเค เดินมาเลยนะ ขึ้นมาปรับตรงนี้นะครับ ปรับให้มันเดินแบบ random นี่ random แบบนี้นะครับ มันก็จะเดินแบบยังไงอะ ไม่อยู่กับที่ละ เนี่ยเราก็ฝึกยิงได้เลยนะครับ เนี่ย ฝึกยิงฝึกยิงนะครับ เนี่ย โอเค ก็คือแบบนี้ก็สำหรับคนเนี่ย อ่านง่ายไปอีกนะครับ ปรับเป็น Air Shot เลย เดินมาตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ไปหนึ่งที ให้เป็นสีเขียว เราก็ฝึก Air Shot นะครับ Air Shot นี้ก็ต้องฝึกนะครับ ฝึก เดาเหมือนกันนะกะระยะเอาไว้ เนี่ย โอเค ก็ผมก็พอได้นะ แต่ว่าไม่เคย Air Shot ได้สักครั้ง <laughs> โอเค นะครับ โอเค มาพอละสำหรับ Grenade Launcher ก็มีเท่านี้นะครับ ก็มาฝึกกันได้นะ แบบนั้น โอเค โอเคนะครับ ต่อมา Sticky Bomb นะฮะ ก็คือเวลาเรายิงไปเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ damage 100ตลอดนะ ถ้าอยู่ใกล้ใกล้ตัวเลยอะถ้าระเบิดยิงอยู่ไกลนะครับ damage มันก็จะเบา เนี่ย เดี๋ยวอ่ะ ถ้าไกลๆไปนี้ เนี่ยลดแค่นิดเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็50ขึ้นตลอดนะ แล้วก็ข้อดีนะของปืน sticky bomb มันคือมันจะยิงกระจายนะครับ เวลาโดนมันจะโดนหลายตัว เนี่ยข้อดีของปืนมันนะครับ ก็ damage ก็จะอยู่ที่ 50 ขึ้น 50 นะครับ โอเค ก็เวลายิงก็ให้เรายิงไปทางซ้ายทางขวานะ เวลามันหลบมันจะหลบไม่ได้ ถึงมันหลบได้มันก็จะโดนสักหนึ่งลูกนะครับ เนี่ยโดนสักหนึ่งลูก เนี่ยยิงซ้ายขวา ซ้ายขวา นะครับ แต่ว่า ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ sticky launcher นะครับ โอเค ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นสายคิวแบบจริงๆ ก็คือยิงไปเลย ยิงที่ขวา เนี่ยยิงที่ขวาไปเนี่ย ผมก็ยิงที่ขวานะ เพราะว่าผมมีหมอผมอยู่นะครับ เนี่ย ต้องกาดด้วยนะ ถ้ายิงไปแล้ว คือศัตรูมันอยู่ไกล sticky bomb ไง อย่าเพิ่งกดนะครับ รอมันเดินมาใกล้ๆก่อน โอเค เนี่ย ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอีกอย่างนะสำหรับ grenade launcher เนี่ย เวลาศัตรูอยู่ใกล้ๆกันหลายตัว เวลาเรายิงไปโดนตัวเนี่ย มันจะกระจายนะ แต่ว่า damage ตัวที่อยู่ไกล ใกล้ๆเนี่ย คือมันจะยิงลดเบานะครับ โอเค มันจะลดเบานะ โอเคมา ต่อมา button นะครับ ก็คือขวดนี้แหละ เวลาเราตีจะลดที่ 65 เนี่ย 65 ถ้าคีย์ก็ 195 ก็ถือว่าแรงนะครับ 3 ทีก็ตายละสำหรับหมอนะครับ ถ้าเป็น spy ก็ 2 ที ใช่ป่ะ 2 ทีนะครับ เดี๋ยวเอ๊ะทำไมมันคีย์ตลอดเลยวะ เอ้ารู้สึกว่ามันคีย์ตลอด โอเค อันนี้ หมอน่าจะ 3 ทีนะครับ เฮ้ยทำไมมันคีย์ตลอดวะ เอ้ามันคีย์ตลอดเฉย เอ้า โอเค 1 2 3 4 เอ้าไม่โดน ลอง soldier หน่อย เนี่ยมันคีย์ตลอด ไม่รู้เป็นไร 1 2 scout 2นะครับ แปลว่า spy ก็ต้อง2โอเค เนี่ย แล้ว snipe ล่ะ snipe ก็2นะครับ น่าจะ2โอเค2เนี่ยก็ประมาณนี้นะสำหรับ demo โอเค ก็สำหรับคลิปหน้าก็รอรับชมครับผม ก็เดี๋ยวจะเป็นอะไรก็รอดูได้เลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีหลาย หลายอย่างนะครับ ที่ผมจะทำคลิปน่ะ <laughs> ไม่แน่ใจนะว่าจะทำแบบไหนดีนะครับ โอเค bye เนี่ยก็มีประมาณนี้นะ ไปฝึกกันดูนะครับ โอเคมา ก็คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกด sub ส่วนเคก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วก็อย่าลืม donate ของด้วยนะครับผม อย่าลืม donate ของ จะได้เอามาทำคลิปเนี่ยนะครับผม ก็เอาเป็นแบบคนที่มีของจริงๆนะ ไม่ต้องไม่มีของแล้วมา donate นะ โอเค โอเค bye